ครับ พบกับโอ้คนเดินดินนะฮะทีมงานบอยเศรษฐีนคราชนะครับวันนี้เรายังอยู่ที่เดิมนะครับที่ตำบลโคกโคเท่า อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมยังอยู่ในแปลงพื้นที่ 11 ไร่อยู่นะครับที่โคกโคเท่านะฮะ เป็นพื้นที่ที่สวยที่ผมเน้นพยายามเน้นเลยครับเป็นพื้นที่ที่สวยจริงๆแล้วมันจะไปไวมากนะครับผมเหมือนเดิมทุกๆ ครั้งที่ผมจะรีวิวให้ลูกค้านะครับผมจะต้อง ให้สัมภาษณ์กับลูกค้าเพื่อทุกคนจะได้ สนใจเนี่ยคนที่สนใจจะได้มาเจอตัวจริงกับเจ้าของหรือ ทีมงานผมนะครับป้องกันผู้แอบอ้างหรือผู้ แอบอ้างครอบครองสิทธิ์นะครับเราจะต้องชัดเจนโปร่งใสนะครับผมวันนี้เจ้าของที่อยู่กับเราแล้วนะครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รบกวนพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมเม่นนะครับ
ครับ
ก็ เป็นเจ้าของที่
เป็นเจ้าของที่แปลงนี้เลยนะครับ
แปลงนี้ครับผม
ถือโฉนดอยู่3ใบ
3 ใบครับ
โฉนดเนี่ยเป็นคุดแดง
พุดแดงครับ
ชัดเจนนะฮะอันนี้คือพี่เม่นเจ้าของพื้นที่ 11 ไร่ขายยก 11 ไร่โฉนด3 ใบ
ครับผมครับผม
อันนี้ 9 ไร่กว่า
9 ไร่ 3 งาน
แล้วข้ามถนนไปก็จะเป็นถมแล้วอีก 1 ไร่ 1 งาน
ครับผม
พี่เม่นขายเท่าไหร่
ขาย2.8 ล้านครับ
2.8 ล้านท่านฟังไม่ผิดนะครับราคา 11 ไร่ 2.8 ล้านเท่ากับตกไร่ละ 250,000 กว่า
ประมาณนั้น
ขายทำไมอ่ะพี่
คือ มีหลายแปลงทีนี้อันนี้มันไม่มีเวลามาดู ก็เลย ขายเพื่อลดภาระตัวเอง
ไม่ได้ติดนู่นติดนี่ติดอะไรนะไม่ได้มีปัญหากับที่ดินนะ
ไม่มีพอดีผมค้าขายก็เลยไม่มีเวลามาดูเท่าไหร่
พี่เม่นมีอาชีพค้าขายนะครับแล้วมีที่นาเยอะนะครับก็เลยแบ่งขายตัวนี้ไปเพื่อปลดภาระบางอย่างนะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะก็คือรู้ว่าที่ดินตัวนี้ไม่มีปัญหาไม่มีประวัติด่างพร้อยแน่นอนพร้อมขายโฉนดพร้อมขายเลย
พร้อมครับ
ครับ
ไม่คือสลักหลัง
พรุ่งนี้โอนได้เลย นะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ เนี่ยผมจะต้องถ้าผมไม่ถามก่อนคนอื่นก็ต้องถามนะครับทีนี้พี่เม่นบอกเบอร์โทรพี่เม่นได้ไหมเผื่อท่านใดสนใจจะไม่ต้องผ่านทีมงานเราก็ได้หรือจะติดต่อพี่เม่นโดยตรงก็ได้
ได้ครับได้ครับ
นะครับ
เบอร์โทรนะครับเบอร์ 0998538288 998538288
099-853-8288 พี่เม่นนะครับ
ครับผม
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
ไม่มีปิด
ไม่ปิด
โทรเที่ยงคืนดูตีหนึ่งก็ได้พี่เม่นพร้อมนะครับ
ได้ ได้
ถ้าสนใจนะครับแปลงนี้เลยแปลงนี้เลยยินดีนำเสนอได้วิวทิวทัศน์ต้นตาลมีคลองน้ำเป็นรูปตัวยูเลยเนาะ
ครับผม
ถนนก็ดีนะครับผมติดต่อกับพี่เม่นหรือติดต่อให้สิทธิ์ทีมงานเราด้วย
ได้
นะครับ
ได้เลย
ถ้านอกเหนือจากทีมงานของเราเนี่ยกับพี่เม่นเนี่ยก็คือไม่ต้องติดต่อ
ไปต่อ
คือเป็นบุคคลแอบอ้างนายหน้าปลอมตัวมาแน่นอน
ใช่ ใช่
ชัดเจนนะครับผม
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจรีบติดต่อมานะครับกับที่ดินแปลงนี้นะครับผมขอบคุณพี่เม่นมากนะครับที่
ครับ
ไว้ใจทีมงานเรานะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ